Food Morning เมนูจานเด็ด สนับสนุนโดยเอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by Makro Makro คู่คิดธุรกิจคุณ
เห็นวัตถุดิบทั้งหมดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงวิธีการลงมือทำแล้วครับ เชฟครับ ความพิเศษของอันนี้คือยังไงเอ่ย
ก็อย่างที่เราเกริ่นให้ฟังไปคร่าวๆนะคะ ความพิเศษของมันก็คือการฟิวชั่นนี่แหละ
อืม
เพราะว่าจริงๆตำรับเดิมของเขาเนี่ยการที่เอาหมูมาห่อไข่อย่างเงี้ยมันเป็นสูตรของ Scotch egg แต่ว่า
อืม
Scotch egg เขาจะไม่ได้ใช้หมูผสมรากผักชีกระเทียมพริกไทยอย่างเรานะ
<chuckles> เขาไม่มี <laughs>
<laughs> ไม่มีเขาใช้แบบหมูผสม herb แบบฝรั่งหมูที่เขาไปยัดไส้ในไส้กรอก
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วก็มาทอดแล้วก็กินกับน้ำจิ้มแบบฝรั่งทั่วไปแหละแต่ของเราก็จะมาฟิวชั่นกับตัวซอสแบบไข่ลูกเขยนะ
อืม อ่าฟังดูน่าสนใจมากๆถ้างั้นลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ
เอาเลยค่ะเดี๋ยวอย่างแรกต้องให้คุณเพชรตำก่อน
โอเค
นะเอาอันนี้ก็เดี๋ยวใส่นี่ค่ะรากผักชีกับกระเทียมให้คุณเพชรโขลกไปก่อน
อ่า เห็นไหม
อันนี้เราใช้พริกไทยป่นนะก็ใส่ทีหลังนะคะแต่ถ้าใช้พริกไทยเม็ดก็ต้องโขลกไปก่อนนะอย่างแรก
โอเค โอเคครับ
ค่ะเสร็จเรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวก็จะหมักนะคะเอาโถหมักมาเลย
อ่า โถหมักครับผม
ค่ะ ก็คุณเพชรใส่หมูลงไปในอ่างผสมเลยค่ะ
โอเคครับ
นี่หมูบดเนาะผสมมานิดนึง ส่วนเครื่องปรุงรสเนี่ยเราใช้แค่อย่างเดียวเองคือผงปรุงรสหมู
โอเค
นะคะก็จะใส่นิดนึงเดี๋ยวให้คุณเพชรแบบนวดผสมนะคะคลุกเคล้าผสมให้ส่วนผสมมันกระจายไปทั่วๆหมูก่อนนะคะ แล้วพอมันกระจายเสร็จให้คุณเพชรแบบกำขึ้นมาแล้วฟาด
อา
ฟาดเหมือน่ฟาดลูกชิ้นอะหมูบะช่ออะไรเงี้ยใช่ ต้องเกลี่ยให้ตัวพริกไทยเนี่ยค่ะ
ไปทั่วๆก่อนใช่ไหมฮะโอเคเหนียวแล้วฮะ
ใช่ใช่ ได้ค่ะเดี๋ยวเราอันนี้เราก็เตรียมสำหรับที่จะห่อนะเดี๋ยวจะ ให้คุณเพชร มาทำการหุ้มไข่กับหมูเข้าด้วยกันนะคะไข่นี่ไข่เป็ดนะเราไปเลือกกันมาแต่ว่าเชฟต้มให้ก่อนเลยมันจะได้เร็วนะคะวิธีการต้มไม่ยากเอาน้ำเดือดนะคะตั้งน้ำให้เดือดเลยใส่เกลือเสร็จแล้วก็ใส่ไข่เป็ดลงไปจับเวลา7นาทีนะคะเสร็จแล้วพอเอาขึ้นมาเนี่ยต้องรีบช็อกน้ำแข็งเลยเพราะว่าจะได้หยุดอุณหภูมิไม่ให้มันสุกมากกว่านี้นะทีนี้เดี๋ยวขอแผ่นพลาสติกที่เตรียมไว้เมื่อกี้นี้นะคะ
อืม อ่า อ่า อ๋อ โอเคครับ
อันนี้เรามาช่วยในการที่ทำให้เราห่อง่ายขึ้น
อืม
ทีนี้เราก็ต้องแบ่งก้อนนี้นะคะเราทำสำหรับไข่2ฟองใช่ไหมเราก็แบ่งเป็น2 ส่วน
ครับผมแบ่งครึ่งเลยปึ๊บ
นะนี่นะคะทำไมเราต้องทำแบบนี้เพราะว่าถ้าเราแผ่บนมืออย่างเงี้ยมันอาจจะหุ้มไข่ไม่ทั่วไง
อืม
เราใช้แผ่นพลาสติกช่วยหรือว่าจะเป็นแบบ ฟิล์มถนอมอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้
เพราะเวลาดึงออกก็จะได้ไม่ติดด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ นะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูก่อน1อันแล้วก็เดี๋ยวจะให้คุณเพชรลอง
ครับผม หวังว่าจะได้เรื่องนะฮะ
<laughs>
สำหรับผมเนี่ย
ไม่ยากไม่ยากนี่นะคะ
อ่า
มันจะช่วยไงมันจะช่วยให้เราแบบ
มันจะง่ายในการห่อ
หุ้มง่ายใช่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย เสร็จ แล้วเราก็มาปรับแต่งทรงมันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะก็ต้องหุ้มมาให้ทั่วนะคะแล้วก็ปิดรอยอย่าให้แบบอย่าให้เห็นเนื้อไข่อ่ะอันนี้คือฟองที่หนึ่งเดี๋ยวคุณเพชรเชิญ
อ่า มาลองดูฮะ
มาเลยจะเป็นไข่เป็ดหรือจะเป็นไข่เต่าก็ <laughs> ดูเอา
จะเป็นไข่หรือเปล่า
ค่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วหนึ่งฟอง นะคะ อันนี้พยายามแบบดูความหนานะคะให้มันเท่ากันทุกด้านนะคะโอเคไหมสวย
อ่า นี่ไม่เป็นไข่เต่าแล้วเป็นไข่แล้ว
เป็นไข่เป็ดเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการคลุกเกล็ดขนมปังพวกนี้นะคะเราก็เริ่มโดยแป้งแห้งก่อนนะคะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นแป้งสาลีแป้งอเนกประสงค์นี่แหละค่ะทั่วไปเลยนะคะเพื่อ คือหมูมันแฉะใช่ไหมมันจะไม่ติดกับไข่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาหมู
อืม
ไปคลุกอะไรแห้งๆก่อน
เพื่อให้ซึม
เพื่อให้มันแบบมันมีผนังที่ทำให้ติดกับไข่ได้นะคะก็ชุบให้ทั่ว
ความชื้นออก อืมฮึ
แล้วจากนั้นก็ไปที่เกล็ดขนมปัง ประมาณนี้เดี๋ยวให้คุณเพชรทำอีกอันหนึ่งเนาะเดี๋ยวเชฟจะไปตั้ง
อ่า ได้เลยครับ
น้ำมันให้นะคะ เสร็จยังคะคุณเพชร
เสร็จแล้วครับไข่จะอ๋อ
โอเค ไก่ค่ะ แหมมีมุกซะด้วยเดี๋ยวทอดเลยดีกว่า
นี่ ร้องเพลงไปด้วยอาหารจะได้อร่อย โอ
เราก็ทอดไป
้ ก็คล้ายๆไข่ลูกเขยเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามีหมูกับ
มีหมูกับเกล็ดขนมปัง
texture เกล็ดขนมปังเพิ่มมาขึ้น
ใช่แล้วต้องคอยกลับหน่อยเพราะว่าจะด้านที่มันสัมผัสกับก้นกระทะมันอาจจะไหม้เป็นจุดๆแล้วก็เดี๋ยวสีมันจะไม่สวยนะคะ
อืม
แล้วก็เอาขึ้นพักไว้แป๊บหนึ่ง
เออสีสวยอะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวระหว่างนี้จะต้องไปอุ่นซอสแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวขอซอสผัดไทยกับน้ำเปล่านะคะคุณเพชร
ดูน่าทานจังเลย นี่ครับซอสผัดไทยครับตวงไว้เรียบร้อย
โอเคนะคะ
น้ำเปล่าครับผม
2 ฟองเนาะเราก็จะใช้ซอสประมาณสัก3 ช้อนก็พอละค่ะ
อ่า
สำหรับ1ที่นะคะแล้วก็ใส่น้ำเปล่านิดหนึ่งเพื่อทำให้
เจือจางนิดหน่อย
ใช่คือปรับรสให้พอดีกับการที่จะเป็นซอสสำหรับราดแล้วก็คนให้มันแบบเข้ากัน นี่นะคะเดือดแล้วพอแล้วล่ะ เราไม่อยากปิดหน้านะคะเราก็จะใส่ ข้างล่างนี่แหละ
อืม
หอมไหมคุณเพชร
หอมมากเลยอ่ะ
ทีนี้ก็จะมาตัด
เชิญครับ
ปึ๊บ
โอ้โหสวยงามเป็นแบบยางมะตูมนิดนึง
นะคะเห็นไหม เดี๋ยวก็จะมีการ โรยหอมเจียวพริกแห้งทอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้แบบดูเป็นไข่ลูกเขยมากขึ้นเนาะ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นเมนูที่ผสมผสานระหว่างไข่ลูกเขยกับสกอตเอ็กเนี่ยมันดูดีมากเลยอ่ะน่าทานมาก
ก็เป็นการสร้างสีสันใหม่ๆให้กับแบบครัวไทยร้านอาหารไทยอะไรอย่างนี้เนาะ
เสร็จเรียบร้อยครับกับเมนูนี้
ไข่ซ่อนหาค่ะ
เดี๋ยวไปชิมกันครับว่าจะอร่อยขนาดไหน